สวัสดีจ้า พ้อกันครั้งที่สองของมื้อแล้วเนาะจ้า พ้อกันคลิปสั้นๆ เด้อจ้าพี่น้อง สิพาไปเก็บบักแข้งเนาะจ้า บักแข้งหน้าบ้านต้นเดียวนั่นล่ะจ้าพี่น้อง หน่วยดกหน่วยแก่เต็มที่แล้วเนาะจ้า มื้อนี้เลยว่าสิพามาเก็บเนาะจ้า ก็อดบ่ได้ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้า พอดีว่ามื้อนี้วันหยุดก็มีเวลาว่างพอดีเนาะจ้า อันนี้เก็บตั้งแต่มื้อเช้าพุ้นเด้อจ้านี่ เก็บตั้งแต่มื้อเช้าก่อนสิลงไปเก็บผักอยู่นาเนาะจ้า ว่าสิเอาไปต้มกินกับน้ำพริกกะปิเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้า ปลูกอิหยังก็ได้กินเบิดเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกอ้อมเฮือนอ้อมซานไว้เนาะจ้า บักแข้งนี่ปลูกหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าปลูกอยู่คูสาอยู่นาเนาะจ้า ส่วนอยู่เฮือนก็มีต้นเดียวนี่ล่ะจ้า พออยากตำน้ำพริกกะปิยามใดก็ย่างมาเก็บใกล้ๆ มือเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้หลายแฮงก็เลยเอาเก็บไปต้มจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง เป็นบักแข้งพันธุ์ไร้หนามจ้านี่ บักแข้งหรือว่ามะเขือพวงเนาะจ้า แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นเนาะจ้า ปลอดสารจ้าพี่น้อง เพลี้ยเต็มเลยเนาะจ้า เก็บเสร็จนี่ก็สิได้เอาไปแช่น้ำล้างเพลี้ยออกเนาะจ้า ก็เป็นคลิปสั้นๆ เด้อจ้าพี่น้อง พาเก็บผักเก็บหมี่รอบเฮือนไปเนาะจ้า คันหมั่นปลูกเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้า ความสุขของคนปลูกก็อยู่หม่องนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ได้เก็บผลผลิตที่เจ้าของปลูกกินเองเนาะจ้า เหลือกินก็จั่งได้ขายเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า